สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมจะมาลองพิสูจน์ดูครับว่า ผมจะเอาชะโดยักษ์เนี่ยครับที่พ่อผมตกได้นะครับเอาไปใส่ข้างในตู้นะฮะนี่นะครับตู้นี้นะทุกคนแล้วตู้มันจะแตกหรือเปล่านะโดยปกติทั่วไปนะครับผมเคยได้ยินศักดินาของเขานะครับว่าถ้าเกิดว่าเอาปลาชะโดใส่ตู้เนี่ยปลาชะโดเนี่ยมันจะชนตู้แตกเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าไม่ลองก็ไม่รู้ครับผมโดยมาตรฐานเลยนะครับนี่ครับตู้ปลาของพ่อผมครับหนาพอสมควรเลยนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับว่าจะรับเจ้าชะโดไหวหรือเปล่านะที่ผมลืมเลยนะครับทุกคนครับมาดูนี่ครับนี่ครับเห็นไหมครับ ไวมากเลยทุกคนนะยังแข็งแรงอยู่นะ นี่ครับจำกันได้ไหมครับ ปลาช่อนงูเห่าอะทุกคนนะเห็นไหม ตอนนี้ผมเหลือแค่ตัวเดียวแล้วนะครับอีกตัวหนึ่งไม่รู้ไปไหนนะครับ นี่ครับเป็นไงแข็งแรงดีนะฮะผมจะต้องเอาออกก่อนนะครับไม่งั้นมันจะกลายเป็นอาหารในท้องชะโดนะครับแม้แต่วิญญาณก็ไม่เหลือนะครับเนี่ยตัวแค่เนี้ย นี่ครับทุกคนปลาช่อนงูเห่านะฮะเป็นนี่ครับตัวยาวขึ้นนะครับตัวใหญ่ขึ้นนะเห็นไหมเดี๋ยวผมจะขอย้ายปลาช่อนเอาไว้ตู้บนก่อนนะครับ
เจอพวกนกแก้วเหรอ
ไปอยู่ด้วยกันก่อนนี่ฮะ
เฮ้ยสวยว่าอยู่ตู้บน
นี่เป็นไงสีสวยนะมีแสงนะเห็นไหมชมพูชมพูหน่อย
ฮะ สวยเลย
สวยเลย นี่นะครับเดี๋ยวเราฝากไว้ตรงนี้ก่อนนะฮะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะครับไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับมีเพื่อนๆนะครับขอมานะครับว่ารีวิวสวายเผือกให้ดูหน่อยนะครับถือโอกาสนี้ฮะเดี๋ยวผมไปเอาสวายเผือกมานะมาแล้วครับสวายเผือกนะฮะนี่ครับเป็นสายช็อตนะครับเป็นสายตัวสั้นนะเนี่ยเห็นปะได้แค่นี้แหละครับสวายเผือกด้วยฮะเป็นไงฮะก็ยังสมบูรณ์อยู่นะครับ ดูตาเลยครับทุกคนเหมือนอัญมณีนะฮะแดงสวยงามเลยนะครับเป็นไงฮะ น่ารักครับดูในตู้ดีกว่านะครับว่ามันจะสวยขนาดไหนนะ ลงไปแล้วครับสวายเผือกช็อตของเรานี่เป็นไงฮะสวยไหมครับ สีเผือกนะเป็นไง ดูฮะ นี่ฮะเร็วครับแข็งแรงแข็งแรง
ยังตื่นอยู่ยังตื่นอยู่
สวยฮะเป็นไง
เฮ้ยแล้วไอ้งูเห่าอ่ะอยู่โน่นเหรอ
นู่นอยู่ข้างหลังนู่น นี่ฮะ
นี่รวมสายพันธุ์ปลาเนี่ย
เอาแล้วครับตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วครับของเจ้าแห่งลุ่มน้ำครับ
ลึง
ชะโดนะทุกคน ได้ลงตู้แล้วนะครับผมเราจะทำการเอาชะโดลงตู้นะครับมา แข็งแรงมากนะทุกคนนะ มา
ยกเด็กน้อยเลย
นี่ครับ หนักพอตัวเลยนะดู
จะรอดไหมตู้
นี่ครับ ใส่ตู้ไปแล้วนะเป็นไงครับ โอ้ดูในนี้นี่คือแบบตัวใหญ่มากเลยนะทุกคนดู
ก็รู้จะรอดไหม
ตู้เราเนี่ยจะรอดไหมฮะ
โอ้โหขึ้นตู้
นี่ครับ อุ้ยสุดยอดนะตัวเดียวนะเนี่ย เดี๋ยวได้ชัดๆหน่อยนะ เป็นไงฮะนี่ ชัดกว่าเดิมแล้วครับสวยมากเลยทุกคนดูเป็นไงครับตัวยาวใหญ่ บิ๊กบึ้มเลยนะ ต้องปล่อยให้เขาอยู่ตัวเดียวนะครับถ้าเกิดตัวอื่นมาด้วยนะครับก็น่าจะกลายเป็นอาหารเขาไปนะครับไม่น่าไหวนะฮะ โอเคครับตอนนี้นะครับทุกอย่างก็ยังปกติดีนะครับตามที่เราคาดเอาไว้นะฮะเดี๋ยวผมก็จะทำการปิดฝานะครับเพื่อกันเขากระโดดนะครับผมเดี๋ยวสักพักหนึ่งใหญ่ๆนะครับผมจะกลับมาดูใหม่นะครับว่าตู้ของผมเนี่ยมันจะอยู่สภาพเดิมหรือเปล่านะครับ <laughs> นี่นะเดี๋ยวจะปล่อยเขาไว้แบบนี้นะปิดเอาไว้ ไม่ดื้อนะไม่ดื้อนะตู้ซื้อมาแพงนะ โอเคครับผมหลังจากที่ผมปล่อยน้องเขาไว้ในตู้สักพักใหญ่ๆนะครับผมกลับมาดูนะตู้ก็ยังเป็นสภาพปกติอยู่นะครับผมไม่มีรอยแตกนะฮะดังนั้นนะครับผมก็ตัดสินใจแล้วครับผมคิดว่าผมจะเลี้ยงน้องเขาไว้ในตู้นี้แหละครับเพราะว่าน้องเขาก็ดูนิ่งนะฮะอยู่ในตู้นี้ได้นะครับทุกคน แล้วเป็นไงบ้างครับสวยไหมฮะมีใครชอบบ้างครับเนี่ยเลี้ยงชะโดในตู้เนี่ย ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วมีใครเคยเลี้ยงชะโดไว้ในตู้แบบผมบ้างไหมครับถ้ามีนะครับน้องเขาอยู่นิ่งแบบนี้หรือเปล่าครับหรือว่าเกิดเหตุการณ์อะไรหรือเปล่าครับหรือว่าน้องเขามีอาการยังไงนะก็มาคอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมกับน้องโดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะบ๊ายบายครับผมกดไลค์ด้วยทุกคนนะถ้าชอบนะครับ
ชอบน้องโดอ่ะไม่ชอบพี่แชมป์
เอา
<laughs> ทำปากเหมือนชะโดดิ นี่ปลาพยูนวะ